สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาดูไอเดียเรื่องของการทำ Gaussian splatting นะครับจาก ภาพวิดีโอนะครับเราใช้สมาร์ทโฟนนะครับถ่ายโต๊ะนะครับทำงานแบบนี้ นะครับ โดยการกวาดลักษณะเป็นการกวาดในมุมคล้ายๆกับการสแกนนะครับใช้เครื่องสแกนแต่ว่าใช้สมาร์ทโฟนมือถือนะครับในการกวาดเราก็จะได้ภาพวิดีโอตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราก็กวาดเป็นระยะนะครับตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับว่าอยากให้พื้นที่โมเดลที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณไหนนะครับนี่คือภาพวิดีโอที่ได้นะครับแล้วนี่คือสถานที่จริง ถัดมานะครับเราก็มา process ในโปรแกรมนะครับโดยใช้ การ train AI นะครับเพื่อที่จะจำลองจุดนะครับจากมิติของสีภาพในวิดีโอนะครับเพื่อสร้างเป็น Cloud Point นะครับ เกิดเป็น เทคนิค Gaussian Spatial นะครับ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับงาน Render 3D นะครับสามารถเปลี่ยนมุมมองนะครับปรับเปลี่ยนรูปแบบ เอาไปขยับขยายต่อได้นะครับใช้ในทางด้านเทคนิค หรือเอาไปทำ อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอาจจะเป็นสภาพแวดล้อมเสมือนนะครับ ด้วยการสแกน ห้องทำงานที่มีอยู่จริง นะครับพอมันขึ้นโมเดลได้แบบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเกิด รูปแบบของการเอาไปประยุกต์ใช้นะครับสร้างเป็นจุด POI นะครับจุด Interact นะครับให้มันเกิด รูปแบบของ การทำงานที่มันแตกต่าง ออกไป จากที่มันควรจะเป็นก็คือการสร้างสภาพแวดล้อมเสมือน ด้วย การใช้ภาพจากกล้องถ่ายสมาร์ทโฟนธรรมดา นะครับได้เป็นมุมมองของโมเดลแบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับมันจะประยุกต์ใช้งานต่ออย่างไร สำหรับงาน ในอนาคต ขอบคุณครับ